สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวพระอาทิตย์ค่ะที่จะทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ สิบห้า มีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มโดยประมาณนะคะซึ่งดาวพระอาทิตย์ที่ทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ก็ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนค่ะได้มาเจอกันกับดาวพระพุธได้มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีที่ทั้งสองดาวนี้โคจรตั้งรับอยู่ก่อนหน้าแล้วนะคะไม่พอเท่านั้นค่ะดาวพระอาทิตย์ที่มาในครั้งนี้ยังได้ตำแหน่งที่ดีด้วยนะเรามาเช็คกันเลยค่ะว่าจะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรค่ะ และคิวนี้ค่ะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะในวันที่ สิบห้า มีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีมีนนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตานั่นเองนะคะและการที่มาอยู่ในราศีมีนตรงนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระพุธและมาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีค่ะซึ่งทั้งดาวพระพุธและดาวพระพฤหัสบดีนั้นก็ได้โคจรตั้งรับอยู่ในเรือนวินาศก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะ ชาวเมษคะดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนเสียซึ่งดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแน่นอนว่าในช่วงนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของลูกน้องบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงคนที่อยู่ภายใต้การปกครองคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของคุณให้ดีเขาอาจจะมีประเด็นถกเถียงคุณเขาอาจจะมีความคิดความเห็นไม่ตรงกับคุณเขาอาจจะดื้อรั้นไม่เชื่อฟังคุณหรือเขาอาจจะนำความเดือดร้อนบางอย่างมาสู่ตัวคุณก็เป็นไปได้ และอีกประการหนึ่งเขาอาจจะเจ็บไข้ไม่สบายจนทำให้คุณเกิดความกังวลหรือเป็นห่วงเขานั่นเองค่ะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษจะเอาใจไปผูกพันกับคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลนะคะใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้จะห่วงลูกห่วงหลานหน่อยลูกหลานอาจจะมีเกณฑ์ขอไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าขอเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าลูกหลานปิดเทอมแล้วคุณอาจจะต้องหากิจกรรมให้ลูกหลานทำนะคะหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณมีเวลาอยู่กับลูกหลานมากขึ้นได้อบรมได้สั่งสอนก็ว่ากันไปถ้าเป็นในแง่มุมของการทำงานคุณอาจจะมีความยุ่งยากใจเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้าเรื่องของบริวารแบบนี้เกิดขึ้นได้ลูกน้องบริวารนำความเดือดร้อนมาให้เจอลูกค้าที่เรื่องมากขี้บ่นหรือว่าเจอลูกค้าที่มีปัญหากับบริษัทของคุณกับร้านของคุณคุณต้องเข้าไปแก้ปัญหาเข้าไปแก้เหตุการณ์เฉพาะหน้าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องดูแลเรื่องเหล่านี้ให้ดีด้วยนะคะแต่อยากจะอธิบายให้ชาวเมษฟังแบบนี้ค่ะว่าดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณโคจรมาอยู่ในราศีมีนมาอยู่ในเรือนวินาศครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่ดีมากที่เรียกว่าอุจจาวิลาสค่ะซึ่งคำว่าอุจจาวิลาสนั้นความหมายเขาเป็นรองแค่คำว่ามหาอุดค่ะหมายความว่ามากหมายความว่าล้นหมายถึงชัยชนะเช่นเดียวกันค่ะซึ่งเป็นกะเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยและหาโอกาสแบบนี้ยากมากนะที่ดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งที่ดีอย่างอุจจาวิลาสแล้วก็มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในขณะนี้สองดาวนี้เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะไม่หัวเดียวกระเทียมลีบไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ติดขัดเล็กน้อยติดขัดเยอะนะหรือว่าเจอเรื่องราวของความทุกข์ใจความเครียดต่างๆนานาคุณจะมีคนรอบข้างให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือนะคะมีคนเกื้อกูลจะไม่โดดเดี่ยวอย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะอีกประการหนึ่งนะจะเป็นลักษณะของการที่ชาวเมษจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งท่านอาจจะมาช่วยเหลือในแบบลับๆแบบที่ไม่ได้เปิดเผยใครแบบที่ไม่ได้เล่าให้ใครฟังแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะส่วนชาวเมษท่านใดที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาศัยอยู่บ้านเดียวกันกับคุณหรือว่าอาจจะเป็นหัวหน้างานคุณอาจจะเป็นลูกค้าของคุณที่มีอายุมากกว่าต้องระมัดระวังการทะเลาะวิวาทนะในระยะนี้การคุยกับผู้ใหญ่การเข้าหาผู้ใหญ่ให้รอบคอบให้มากขึ้นให้พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะส่วนชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่อยากจะริเริ่มสิ่งใหม่ในช่วงนี้นะคะไม่ใช่ว่าเริ่มไม่ได้นะเห็นว่าดาวปุตตะโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศอย่าเริ่มดีกว่าไม่ใช่แบบนั้นค่ะในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณต้องเตรียมตัวหาความรู้ซุ่มเงียบศึกษานะคะอยากจะเริ่มทำอะไรคุณมุ่งศึกษาในเรื่องนั้นยกตัวอย่างให้เอ่อเพื่อให้เห็นภาพเข้าใจอย่างง่ายๆเลยสมมุติว่าคุณอยากจะเปิดร้านอาหารแล้วกันนะคะในช่วงนี้อยากจะเปิดร้านอาหารคุณต้องศึกษาเลยคุณจะขายอาหารประเภทไหน คุณจะมีพนักงานกี่คน คุณจะทำร้านแนวไหน คุณจะจ้างใครมาสร้างร้านให้คุณ คุณหาข้อมูลไว้เลยนะคะ ในช่วงนี้เหมาะมากในการหาข้อมูล ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็เป็นลักษณะการซุ่มเงียบอ่านหนังสือขยันอ่านแบ่งเวลาอ่านหนังสือพยายามทบทวนบทเรียนใกล้สอบใกล้มีการแข่งขันแล้วนะคะต้องอ่านต้องทบทวนอย่างไรเนี่ยค่ะเตรียมตัวอย่างไรเพื่อให้สอบติดสอบผ่านมันจะเป็นลักษณะของการซุ่มเพื่อเตรียมตัวนะคะแล้วขอให้คุณหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดแล้วก็เตรียมตัวลุยให้หนักเลยหลังจากที่ดาวพระพฤหัสโคจรเป็นราชาโชคนั่นก็คือตั้งแต่วันที่สิบเก้าเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองค่ะพอดาวพระพฤหัสเป็นราชาโชคหยิบจับทำอะไรก็ราบรื่นหยิบจับทำอะไรก็สำเร็จนั่นเองนะคะตรงนี้จะส่งผลดีอย่างมากต่อเจ้าชะตาค่ะอีกประการหนึ่งที่ในระยะนี้คุณต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของความลับค่ะมีเกณฑ์ที่ความลับหรือว่าข้อมูลสำคัญสำคัญบางอย่างรั่วไหลอย่าเพิ่งไปเล่าอะไรให้ใครฟังมากมายอย่าเพิ่งเปิดเผยความคิดของตัวเองนะคะแล้วก็อย่าให้ใครมาอยู่ใกล้กับตัวคุณมากจนเกินไปใครมาตีสนิทคุณต้องดูดีๆนะเขาเข้ามาเพื่ออะไรเขาเข้ามาเพื่อล้วงความลับหรือว่าเข้ามาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือคุณหรือว่าเข้ามาเพื่อหวังผลอะไรหรือเปล่าอันนี้ต้องดูให้ดีด้วยนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ